ดวงวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปนะครับ สำหรับท่าน ชาวราศีธนูนะครับ สิ่งที่ ดวงชะตาในวันนี้นะครับ ใบแรกนะครับ สิบถ้วยนะครับสิบถ้วยก็เป็นเรื่องดีๆนะครับสถานการณ์ชีวิตของท่านในช่วงนี้มักเกี่ยวกับผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่เสมอในเรื่องงานอาจจะต้องเดินทาง ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการประสานงานนะครับ หรือว่านะงานที่ต้องออกไปพบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับ ติดต่อ กับผู้คนภายนอกนะครับ ซึ่ง นะครับโดยรวมก็ถือว่าได้รับความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดีนะครับ ก็ ทำให้เรื่องราวต่างๆราบรื่นนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มไปในทาง ทิศทางที่ดีนะครับ เรื่องเงินก็ยังไม่ลำบากนักนะครับ เพราะยังมีคนคอยช่วยเหลือ สนับสนุนในด้านการเงินอยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่ยังโสดก็มีโอกาส ในเรื่องของความรักเข้ามานะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีความเข้าอกเข้าใจมากขึ้นนะครับในครอบครัว ใบที่สองนะครับ ใบที่สองเป็นไพ่ The Moon นะครับไพ่ The Moon อาจมีความวิตกกังวลนะครับ รวมไปถึงหวาดระแวงนะครับ ท่านจะต้อง อาจจะพบกับตัวเองนะครับ พบว่าตัวเองมองไม่เห็นภาพอนาคตได้อย่างชัดเจนนะครับ หรือรู้สึกเหมือนไม่คาดฝัน คาดการสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะคิดไม่ออกนะฮะนอกจากนั้นแล้วนะครับยังหมายถึงว่านะครับในเรื่องของ เรื่องใดๆที่เราคาดหวังไว้ให้เผื่อใจไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสนะครับที่จะไม่สมหวังนะครับ เรื่องงานก็ระวังเรื่องของความผิดพลาดต้องรอบคอบให้มากกว่าเดิมนะครับ ท่านจะไม่ค่อยมีสมาธิมากนักในช่วงนี้นะครับ ควรหาเวลาผ่อนคลาย หาเวลาพักผ่อนปล่อยวางความเครียดลงบ้างนะครับ ความรักก็อาจจะมีปัญหาน้อยอกน้อยใจกันนะครับ หรืออาจรู้สึกว่าคนรักนะครับ มีเรื่องปกปิดนะครับ แล้วทางที่ดีนะครับ ก็ควรเปิดใจให้กว้างคุยกันตรงไปตรงมาจะดีที่สุดนะครับ ใบที่สามนะครับ ท่านชาวราศีธนูนะครับ ก็ได้สี่เหรียญนะครับสถานการณ์ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้ดั่งใจระวังความหึงหวงมากจนเกินไปนะครับ จะทำให้คนรักอึดอัดเบื่อหน่ายในที่สุดนะครับ โดยพื้นฐานแล้วท่านไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ มักจะยึดติดกับความต้องการของตัวเองมากจนเกินไปนะครับ ทางที่ดีควรเปิดใจ คุยกับคนรักแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันคนละครึ่งทางนะครับ ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะครับสำหรับท่านที่ กว่าการที่ท่านจะเรียกร้องเอาแต่ฝ่ายเดียวนะครับ เพราะว่า ท่านจะมีความกังวลนะครับ ในเรื่องของการเงินโดยรวมก็ถือว่ายังมีเงินให้จับจ่ายใช้สอยไม่ได้ติดขัด ขัดเขินอะไรนะครับ ในเรื่องงานก็เป็นลักษณะที่พอทำไปได้เรื่อยๆไม่ก้าวหน้าหรือไม่ถอยหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไพ่นะครับที่ ชาวราศีธนูนะครับเลือกได้ในวันนี้นะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับตรวจดวงชะตาส่วนตัวนะครับก็ติดต่อไลน์อาจารย์มาได้ตามเบอร์นี้นะครับแล้วอาจารย์รับสอนดูดวง ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะครับสนใจก็ทักทายกันมานะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ทำให้ช่องเรา ผลิตผลงานดีๆให้ท่าน เสมอนะครับ